ในสมัยโบราณนะคะ ไม้ชนิดนี้จะปลูกกันแต่ในวัดวาอาราม หรือปลูกในสวนสาธารณะ จะไม่นิยมปลูกในบ้าน 5 ดอกไม้ปลูกหน้าฝน สวยน่าปลูก 1. ต้นบานชื่น ต้นบานชื่นนะคะ เขามีอีกชื่อว่าดอกซิเนีย เป็นชื่อแห่งความสุข ปลูกไว้ประดับเพื่อความสวยงาม และเป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่เชื่อกันว่าจะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้แก่ครอบครัว เนื่องจากคำว่าบานชื่น เป็นคำมงคล ที่แสดงถึงความเบิกบานมีความสุข เราจึงมักเห็นนะคะ ได้ตามบ้านเรือนทั่วไป ภาษาดอกไม้นั้นนะคะ บานชื่นน่ะก็มีความหมายถึงความรักที่ยั่งยืน ยาวนานมั่นคง ซื่อสัตย์เสมอต้นเสมอปลายตามความเชื่อค่ะ ต้นบานชื่นนั้นนะคะ เขาก็จะมีดอกหลากสีสันเลยค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก นิยมปลูกลงกระถางหรือแปลงสวนนะคะ มีทั้งดอกวงนอก เรียงชั้นเดียว และเรียงซ้อนทับกันหลายชั้น มีด้วยกันหลากหลายสีค่ะ อย่างเช่นนะคะ ดอกสีส้ม สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีแดง หรือสีม่วงค่ะ มีทั้งแบบสีเดียวและสองสีในดอกเดียวกัน ในส่วนของการขยายพันธุ์นั้นนะคะ จะนิยมใช้วิธีการเพาะเมล็ดหรือปักชำในการขยายพันธุ์ดอกบานชื่นค่ะ ต้นบานชื่นนั้นนะคะ จะชอบดินร่วนปนทราย ต้องการน้ำในปริมาณปานกลาง เป็นดอกไม้นะคะที่ชอบแสงแดดค่ะ 2. ต้นแก้ว ต้นแก้วนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง ลำต้นของเขานะคะ จะมีความสูงโดยประมาณ 5-10 เมตรด้วยกัน กลีบดอกมีสีขาว ดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ ต้นแก้วนั้นเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมาก เพราะดอกแก้วนั้นมีกลิ่นหอม จึงเป็นเสน่ห์ของต้นไม้ชนิดนี้ค่ะ คนไทยสมัยโบราณนะคะ ท่านจึงมีความเชื่อกันว่า ครอบครัวใดปลูกต้นแก้วไว้ภายในบริเวณบ้าน จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน เพราะคนในบ้านจะได้รับแต่สิ่งที่ดีงาม ต้นแก้วนั้นนะคะ ยังนิยมนำดอกแก้วไปบูชาพระ นำไปประกอบพิธีทางศาสนา เหมาะสำหรับนำไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อีกด้วยค่ะ ต้นแก้วนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ดีด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและตอนกิ่ง ปลูกได้ดีในดินร่วนที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบความชื้นปานกลาง ควรวางไว้นะคะในที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวัน และหมั่นตัดแต่งกิ่งพุ่มเพื่อให้ทรงสวยงามค่ะ 3. ต้นลีลาวดี ในสมัยโบราณนะคะ ไม้ชนิดนี้จะปลูกกันแต่ในวัดวาอาราม หรือปลูกในสวนสาธารณะ จะไม่นิยมปลูกในบ้าน เนื่องจากชื่อเดิมนะคะก็คือลั่นทม นั้นเป็นอัปมงคล กล่าวนะคะก็คือไปพ้องกับคำว่าระทม ซึ่งแปลว่าเศร้าโศกทุกข์ใจ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ที่เรียกว่าลีลาวดี ซึ่งแปลตามความหมายของอักษรก็คือ ดอกไม้ที่มีท่วงท่าสวยงามอ่อนช้อย จึงนิยมปลูกกันแพร่หลายมากขึ้น เพราะดอกนั้นจะมีสีสันที่สวยงาม มีความหลากหลาย บางดอกก็มีมากกว่า1สีค่ะ ต้นลีลาวดีนั้นนะคะ เขาก็จะออกดอกเป็นช่อประมาณ 8-16 ดอก จะมีดอกสีขาวหรือสีต่างๆนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั้นค่ะ กลีบดอกของเขานะคะ จะเป็นรูปไข่เรียงซ้อนเป็นวงเหลื่อมกัน มีกลิ่นหอม แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ก็คือทุกส่วนของต้นลีลาวดีนั้นมีน้ำยางสีขาว หากไปสัมผัสจะเกิดอาการคันระคายเคืองได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องระวังมากๆค่ะ ต้นลีลาวดีนะคะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำ เพาะเมล็ด หรือติดตาค่ะ เพราะทำให้โตเร็ว ปลูกได้ดีนะคะ ในดินร่วนปนทราย ที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดจัด จึงควรปลูกต้นลีลาวดีไว้ในบริเวณกลางแจ้งค่ะ 4. ต้นบัวดิน หรือที่รู้จักกันในชื่อบัวฝรั่ง บัวจีน หรือบัวสวรรค์ค่ะ เป็นไม้หัวนะคะที่มีอายุหลายปี มีใบเดี่ยวเรียงสลับ ลักษณะคล้ายกับใบหอม ปลายมนขอบใบขนาน ใบอ่อนจะตั้งตรง ใบแก่ปลายจะโค้งงอลงมา จะออกดอกตามซอกใบใกล้ยอด มีหลายสีนะคะ อย่างเช่นสีชมพู สีขาว สีเหลือง และขาวอมเหลือง โดยตามความเชื่อนั้นนะคะ บัวดินสีชมพูนั้นเรียกว่าว่านขุนแผนสะกดทัพ เป็นสมุนไพรแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย แก้ธาตุพิการ มีสรรพคุณทางด้านเมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรีตามความเชื่อค่ะ บัวดินนั้นนะคะจะขยายพันธุ์ให้ได้ผลดีนะคะ นิยมใช้วิธีการแยกหน่อและการเพาะเมล็ดค่ะ ปลูกได้ดีในดินร่วนหรือดินเหนียว ชอบน้ำปานกลาง ทนทานในทุกสภาพอากาศและแสงแดดค่ะ จึงมักจะเห็นคนปลูกต้นบัวดินนั้นเป็นพืชคลุมดิน เพื่อให้ความสวยงาม และรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินค่ะ 5. ดาวเรือง ต้นดาวเรืองนั้นนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ทั้งประดับตกแต่งบ้าน นำมาสกัดสี ใช้เป็นส่วนผสมในเวชภัณฑ์เครื่องสำอาง และยังมีสารช่วยกำจัดศัตรูพืชได้อีกด้วยค่ะ ต้นดาวเรืองนะคะ เป็นไม้ล้มลุก ไม่มีเนื้อไม้นะคะ ลำต้นจะมีสีเขียว ใบรีประกอบเรียงตรงข้าม ปลายแหลมโคนสอบ ขอบเป็นฟันเลื่อย ดอกออกเป็นช่อปลายกิ่ง มีทั้งสีเหลือง สีเหลืองทอง และสีส้ม ดอกก็จะมี2ชั้นนะคะ ก็คือกลีบวงนอกและวงใน โดยกลีบวงนอกนั้นเป็นรูปรางน้ำซ้อนกัน โคนเป็นหลอดเล็ก ส่วนกลีบดอกวงในจะเป็นหลอดสีเหลืองปลายจัก มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะการปลูกดาวเรืองนั้นนะคะ ตามบ้านเรือนนั้นไม่ได้ปลูกเพื่อความสวยงามแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ในด้านของความเป็นมงคลก็มีความเชื่อกันว่า ต้นดาวเรืองเป็นต้นไม้มงคล เพราะสีเหลืองทองอร่ามของดอกดาวเรือง เปรียบเสมือนเงินทอง หากปลูกไว้หน้าบ้าน หรือบริเวณบ้านก็จะเป็นสิริมงคลแก่คนในบ้าน ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา ยิ่งออกดอกมากก็จะยิ่งมีโชคมีลาภ ทำกิจการใดก็จะก้าวหน้าตามความเชื่อค่ะ ต้นดาวเรืองนะคะนิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ปลูกได้ดีในดินร่วน ต้องการน้ำในปริมาณปานกลาง ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ และแสงแดดจัดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ 5 ดอกไม้ปลูกหน้าฝนสวยน่าปลูก ที่แนะนำไปนะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของดอกไม้นะคะ ที่แข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพอากาศค่ะ การจะปลูกดอกไม้ให้เจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ต้องมีวิธีการดูแลอื่นๆด้วยนะคะ ก็อย่างเช่น การหมั่นกำจัดวัชพืช การใส่ปุ๋ย และขุดทางระบายน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำขัง เพราะถึงต้นไม้ดอกไม้จะชอบน้ำมากขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าดอกไม้นั้นนะคะ โดนน้ำขังเป็นเวลานาน ก็อาจจะทำให้เหี่ยวเฉาได้ค่ะ